สวัสดีค่ะ วันนี้ครูยุ้ยนะคะ ก็จะมารีวิวกาแฟนางบีและโกโก้นางบีนะคะ พอดีมีคำถามจากลูกค้านะคะว่าหิวบ่อยจะลดน้ำหนักได้ไหมนะคะ วันนี้ถ้าคุณได้ซื้อผลิตภัณฑ์กาแฟนางบีไปนะคะ แนะนำนะคะให้สำรวจว่าคุณได้อะไรไปบ้าง คุณสั่งอะไรไปบ้าง จากร้านอื่นๆ ได้ให้คำแนะนำไหมว่าคุณน้ำหนักเท่าไหร่ หรือคุณกินเพราะคุณชอบรสชาติของกาแฟนะคะ วันนี้มาตอบคำถามก่อนนะคะ ถ้า เราหิวบ่อยนะคะ แต่เราอยากจะลดน้ำหนักนะคะ แนะนำนะคะ ให้ซื้อโกโก้เพิ่มและกล่องดำทองเพิ่มนะคะ เป็นเซตคู่กันนะคะ 1 ตัว 2 ตัว 3 ตัว เดี๋ยวจะหยิบให้ดูนะคะ หากล่อง ปึ๊บ นี่ค่ะ เซตนี้นะคะครูยุ้ยนะคะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ ได้แนะนำลูกค้านะคะที่ทำเป็นแม่บ้านนะคะ แม่บ้านแล้วก็อ้วนลงพุงนะคะ พอเวลาล้างจานใช่ไหมเรานั่งนะคะ ตามร้านอาหารเป็นแม่บ้านล้างจานนะคะ บอกว่า ขอเซตที่ลดพุงหน่อย พอเวลานั่งล้างจานแล้วมันติดพุงนะคะครูยุ้ยก็แนะนำนะคะ คือมีกาแฟ มีโกโก้ และมีกล่องดำทองนะคะ แนะนำให้ลูกค้านะคะ ตื่นเช้ามานะคะ ทานก่อนอาหาร แต่ถ้าใครนะคะ กลัวว่า จะใจสั่นหรือไม่ใจสั่นก็เป็นการเทสคือทานข้าวก่อนได้นะคะ แล้วก็ค่อยมาชงกาแฟ แต่ถ้าคุณทานกาแฟทั่วๆไปได้นะคะ 1 คุณชงกาแฟเสร็จนะคะ แล้วต่อด้วยบ่ายๆนะคะบ่ายๆมันจะหิวเยอะนะคะ เพราะว่าคนที่กินจุกจิกกินบ่อยกินนั่นกินนี่กินขนมนะคะ กินซะทุกอย่างนะคะ ให้มาชงโกโก้นะคะ จะชงร้อนหรือชงเย็นก็ได้นะคะ แต่ส่วนตัวครูยุ้ยแนะนำนะคะ คือชงเย็นดีกว่านะคะ คือหาขวดเล็กๆนะคะ มาใส่นะคะเขย่าเขย่านะคะ แล้วประมาณบ่ายสามบ่ายสี่ให้ กินกล่องดำทองนะคะ 1 เม็ดนะคะ แกะกล่องดำทองมานะคะ มาทานไป 1 เม็ดนะคะ เซตนี้นะคะ จะคุมหิวได้ดีนะคะ และผลตอบรับนะคะ คนที่อ้วนลงพุงเยอะๆมากๆนะคะ สัดส่วนจะเริ่มลดลงค่ะ ระบบขับถ่ายก็ดีนะคะ พอเวลาคุณนั่งล้างจานนะคะ พุงมันก็จะไม่ติดนะคะ ซึ่งลูกค้านะคะทำได้ผลนะคะ จากสั่งเซตแรก ตอนนี้มาสั่งเพิ่มไปนะคะ ไปอีก 2 เซตนะคะ เพื่อจะได้ทานนานๆแบบจุกๆไปเลยนะคะ นี่คือครูยุ้ยนะคะ ทานเองรีวิวเองนะคะ แล้วก็มีข้อมูลให้กับลูกค้านะคะ มีการ take care มีการตอบคำถามนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อนะคะ เซตนี้นะคะ ราคา 290 นะคะ กล่องดำทอง 290 โกโก้ 290 กาแฟ 250 บาทนะคะ เซตนี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็สอบถามสั่งซื้อกันมาได้นะคะ ส่งทั้งต่างประเทศและในเมืองไทยนะคะ ใครสนใจก็สอบถามกันมาได้นะคะ สินค้าแบรนด์นางบีนะคะ ขอบคุณค่ะ